ประโยชน์ของ AMINOBROWN สารปรับสภาพดิน เพื่อการทำนา ข้อที่ 1 ช่วยในการย่อยสลายฟางและตอซังให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ทดแทนการเผาทำลายฟางและตอซังทำให้ชาวนาไม่เสี่ยงถูกจับปรับหลักหมื่น และยังช่วยรักษาสภาพหน้าดินของเรา แถมยังช่วยลดโลกร้อนครับผม ข้อที่ 2 สภาพดินที่มีลักษณะแข็งด้านกระด้าง เกิดจากสภาพดินที่เสื่อมโทรม AMINOBROWN จะช่วยทำให้ดินร่วนซุยขึ้น เหมาะต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าว ทำให้ต้นข้าวกินปุ๋ยเก่งขึ้น และการสลายของฟางและตอซัง ยังช่วยเพิ่มปุ๋ยในดินได้มากขึ้นอีกด้วย ทำให้ต้นข้าว สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ 3 AMINOBROWN ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง และยังช่วยแก้ปัญหา น้ำสนิม น้ำเค็ม น้ำที่มีสารตกค้างต่างๆ ซึ่งจะส่งผลทำให้ต้นข้าวแคระแกน ไม่กินปุ๋ย การเจริญเติบโตต้องหยุดชะงัก การใช้ AMINOBROWN จะทำให้ปัญหาดังกล่าวหมดไป ข้อที่ 4 ปัญหาวัชพืชและข้าวดีดข้าวเด้ง การใช้ AMINOBROWN ในการย่อยสลายฟางและตอซัง ยังส่งผลทำให้เมล็ดข้าวที่หลุดร่วง เกิดการเปื่อยยุ่ย ไม่ว่าจะเป็นข้าวไหมข้าวปน ข้าวดีด ข้าวเด้ง และเมล็ดวัชพืชต่างๆที่ตกค้าง ใช้ AMINOBROWN หมักเพียงแค่ 7-10 วัน ปัญหาวัชพืชและข้าวดีดข้าวเด้ง จะค่อยๆหมดไปอย่างแน่นอน เกษตรกรชาวนาตัดสินใจใช้ AMINOBROWN แก้ปัญหาต่างๆ ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ วิธีการใช้ AMINOBROWN ขั้นตอนที่ 1 สูบน้ำเข้านาให้ท่วมตอซัง ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ 20 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 2 ไถพลิกหน้าดินหรือย่ำเทือก ขั้นตอนที่ 3 ใส่ AMINOBROWN เฉลี่ยไร่ละ 100 ซีซี AMINOBROWN 1 ขวด บรรจุ 1,000 ซีซี ใช้ได้ถึง 10 ไร่ การใช้นำ AMINOBROWN 100 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่ว 1 ไร่ หรือหยดลงแปลงพร้อมกับการไถพลิกย่ำเทือกก็ได้ ขั้นตอนที่ 4 หมักทิ้งไว้ 7-10 วัน ก็จะเห็นการเปื่อยยุ่ยของฟางและตอซัง เมล็ดข้าวที่ตกหล่นตกค้างก็จะลอยขึ้นมาเปื่อยยุ่ยเป็นน้ำนม ขั้นตอนที่ 5 ตีเทือกหรือตีนา เตรียมแปลงพร้อมหว่านข้าวหรือดำกล้า
ฟางย่อยไปหมดแล้ว
ก็ ย่อยสลายตอฟางได้ดีกับที่ต้องใช้เวลามากกว่านี้ครับ
เปื่อยยุ่ยหมดเลย
ฟางนิ่ม ดินดีครับ
ฟางไม่ได้เผา ปีนี้ดี ไม่มีใครไม่บ่นไม่บ่น
ดินดีขึ้นมากเลยครับ แล้วก็วัชพืชลดลงครับ
ก็หญ้าก็บางลงแล้วก็ข้าวดีดก็บางไปให้ไปเลย
เกษตรกรตัดสินใจใช้ AMINOBROWN ประหยัดค่าย่ำเทือก ไม่ต้องย่ำหลายรอบ ดินร่วนซุยดี ตีนาง่าย ประหยัดยาคุมเลน วัชพืชลดลง ประหยัดปุ๋ย เพราะมีปุ๋ยธรรมชาติเพิ่มขึ้น